สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ช่อง YouTube ศีขรภูมิทีวีนะครับวันนี้นะครับผมมาติดตามนะครับแนวทางของแม่ทินะครับที่เพิ่นอ่าถูกตั้งแต่ปี 67 มาเพิ่นเพิ่งจะหลุดไปแค่ 2 งวดนะครับท่านผู้ชมเนาะมื่อนี้นะครับจะไปดูอ่าตัวเลขนะครับที่ฝ่ามือของเพิ่นนะครับที่มันขึ้นมาแดงจึงครึ่งเลยนะครับสิเป็นเลขตัวใดนั่นติดตามชมกันนะครับ ว่าเพิ่นได้แนวทางเด็ดๆนะครับ แล้วก็มาเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่อง YouTube ศีขรภูมิทีวีน้ำแน่นะครับแล้วนำน้ำรถทุกท่านได้ตัวใดนั้นไปชมกันครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผมเว้าอยู่กับ ผู้ใดชื่อหยังเนาะครับ
แม่ทิพย์บ่
แม่ทิค่ะ แม่ทิ
อ๋อแม่ทิ
แม่ทิแม่ทินี่เป็นคน
ค่ะ
อ๋อ
บ้านนี่เองบ่
บ่ค่ะ เป็นคน
อืม
อั่น บ้านโคกเมฆ นาโพธิ์
พกเมฆ
อำเภอนาโพธิ์ค่ะ
อ่าอ่านาพูดใส่
อำเภอนาโพ
นาโพนาโพ
นี่แหละเลยอัน
อ่า
สง
อ๋
นี้ไปหน่อยหนึงเลยพุทธสงฆ์ไปหน่อยห
บ่
อเลยพุทธสงฆ์ไป
นึง
จริง ๆ แล้วเป็นคน
ครับ
อั่น นี่ เกิดอยู่บ้านบักเฟืองนี่ล่ะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ครับผม
แต่ไปได้แฟนอยู่ อั่น
อันนี้มา
บ้านโคกเมฆ
มา มาหยังเนาะมื้อนี้จังได๋มาอยู่หม้องนี้
ว่าสิมาเสี่ยงโชค
อ๋อ
แม่ทิได้ยินข่าวว่าถูกเลขมาแล้วเป็นปีแล้วแม่นบ่
ค่ะ ปี 67 น่ะถูกมาแต่ปีใหม่
ปี ครับ
พึ่ง พึ่งบ่ถูกสองงวด เดือนที่แล้วนี่ล่ะบ่ถูก
อ๋อ เพิ่งบ่ถูกสองงวด
จ้ะ
อื
ถูกมา
ม
โอ้ก็ถือว่า
ตลอดก็ฝันว่าแม่บอกแหน่ หยังแหน่แหน่จั่งซี้นะกับเอากับต้นไม้แหน่
อ๋อส่วน
ครับ
ส่วน ส่วนมากนี่สิได้จากเลขฝัน
ค่ะ
อืมหนึ่ง
คือฝันว่าแม่มาเขียนใส่ตีนให้แหน่ หยังให้แหน่จั่งซี้นะ
โอ้แม่คือ
ค่ะ
อืม
ดีแท้เนาะ แม่นี่ยังมีชีวิตอยู่บ่
นี่เด้
ฝันแม่นเนาะไผ
บ่ค่ะนี่เด้ลูก
อ๋
ใช่ใส่แม่มา
โอ
อใส่
ล็อก้เก็ต
ใส่
รูปแม่ไว้อยู่ในคออยู่
ล็อกเก็ตล็อกเก็ตเนาะ
อ๋อว่าคุณ
ค่ะ
นะครับอืม
แม่คือสวยแท้
ใส่เป็นล็อกเก็ต
แต่ว่างวดล่าสุดนี่ผิดแม่นบ่
บ่ บ่ถูกมาสองงวดแล้วค่ะ แบบ
อืม
ส่วนมากอะสิถูกลอตเตอรี่สามตัวท้ายแหน่
ครับ
อืม
สองตัวท้าย
อืม
สามตัวหน้า สามตัวล่างจั่งซี้ สามตัวท้าย
แม่น
วนกันไปอยู่จั่งซี้เป็นปี
จะสิถูก
อ๋อ
เลย
ค่ะ
ก็ได้จาก
แต่แต่ที่ผ่านมานี่ถูกใต้ดิน
ครับ
สามตัว
อืม
สาม
สาม
ค่ะ
ตัวตรงตรงแหน่
มา
สามตัวโต๊ดแหน่ สองตัวแหน่
อืม
สิเป็นคน ถ้าอยู่ชลนี่เว้าซื่อถูก
แม่นบ่ค่ะ
บ่ต่ำกว่าพันคูณพัน แต่ว่าบัดนี้แฟนเพิ่นเฮ็ดก่อสร้างก็มาคิดเทิงเจ้าของป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบก็คิดว่าห่าซื้อหลายห่าบ่ถูก
อืม
อืม
ก็สิผ่อน
อืม
ก็ส่ำบ่ผ่อนเดะร้อยคูณร้อยนี่ก็ถือว่า
ค่ะ
ชาวบ้านว่าหลายอยู่เดะ
อืม
อือฮึ
ครับ อืม
ถูก ส่วนมากก็สิร้อยคูณร้อย ห้าสิบคูณห้าสิบ
อื
ค่ะ
ม
งวดที่มัน งวดที่ห้าห้า ห้าเก้าแปดน่ะถูกหลาย
หาเก้าแปดถึกหลายบ่ค่ะ
อืม
จ้ะ
ครับ
ฝันบ่ค่ะไม่หยัง
สามร้อย ฝันว่าแม่มาเขียนให้ล่ะ คันเวลา
ครับ
อืม
จ่มว่าอยากเฮ็ดห้องน้ำใหม่จ้ะ เพิ่นก็สิมาเข้าฝัน
อืม
อืม
ปู่แหน่
ค่ะ
แม่แหน่ แม่ แต่ว่าส่วนมากแม่เพิ่นสิมาเขียนให้
ค่ะ
อืม
เพิ่งมาถูกสองงวดนี่ล่ะ
อืม
อืม
แม่ให้โชคบ่อยเนาะ
เพราะเพราะ
สองงวดซ้อนเลยบ่ บ่ถูก หรือว่า
จ้ะ บ่ถูกสองงวดที่ผ่านมาเนี่ยสองงวด
อืม
อ้าวเดี๋ยวสิของวดที่สามนำ
ซ้อน
แล้วแล้วงวดวันที่
แหละเนาะ
งวดที่สาม
16 นี่
อือฮึ
นั่นเด้เพิ่นเขียน นั่น
หมายหมายความว่าคือมาถูกมาทั้งปีเนาะอันแม่ทีเนาะ
ไอ้ จ้ะ ที่ว่า ที่ว่าอาทิตย์ว่างหั้นน่ะ ตื่นเช้ามาเนี่ยเลขสิออกอยู่มือ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้บ่ได้ฝันแม่นบ่นี่
บ่ บ่ฝันเลยนี่มัน
งวดวันที่ 16 นี่แม่นบ่
มันมันสิมันสิลางลาง
อืม
งวดนี้
อืม
จ้ะ งวดนี้ล่ะที่
มะอยู่
เลขออกอยู่ฝ่ามือ
16สิงหา
หว่าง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 อาทิตย์ที่แรกล่ะ
อยู่ในมือเลย
ค่ะ
อาทิตย์
ครับ
อืม
ที่แล้วน่ะเลขออกอยู่ฝ่ามือเนี่ย
อืม
อืม
ที่เบิ่งแล้วน่ะ แฟน แฟนก็เบิ่งแล้วก็มันสิเป็นตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ด
อืม
ค่ะ
157
บัดนี้ก็มาอาทิตย์ว่างหั้นเนาะ ที่อาทิตย์ก่อนนี่มันออกอยู่มือ อาทิตย์ว่างหั้น
อืม
หลวงปู่ศิลา
ครับ
ธูปกับไอ้เงินขวัญถุง
อื
อืม
ม
เพิ่นส่งมาให้ก็เลยมาจุดมื้อวานนี้
ค่ะ
ธูป
ธูป ธูปหลวงปู่ศิลา
ครับ ครับ
ก็เป็นตัวเลขหนึ่งห้าเจ็ด
ฮ้วย
อืม
หนึ่งห้าเจ็ด
ตรงกันเลยเนาะ
มันคือแล้วตัวนี้
บัดนี้ก็
ตรงกันเป๊ะ
อืม
มันก็
เลขในฝ่ามือเด้อจ้ะ
อืม
เลขอยู่ฝ่ามือก็หนึ่งห้าเจ็ดคือกัน
หนึ่งห้าเจ็ด
มีหลักฐานบ่ครับ
อืม
มีอยู่ในโทรศัพท์ถ่ายไว้ตลอด
อืม อ
โชว์ให้ FC เบิ่ง
เบิ่งดูค่ะ
ืม
แหน่จ้า
อันว่ามีหลักฐานแล้วมาเบิ่งดูนะคะเนาะ
ต้องโชว์หลักฐานพี่น้องกัน คันเฮาบ่ถามพี่น้องก็สิถามเนาะเลข
มีหลักฐานอยู่ค่ะ
อืม
ในฝ่ามือมันลบอยู่บ่
อืม
บ่ค่ะ ถ่ายไว้
ถ่ายไว้
อ๋อถ่าย
ถ่ายไว้คือกัน
มีหลักฐานอยู่ในโทรศัพท์
มีแล้ว
ไม่ตอนนี้น่ะ ในมือมีไหม
ตอนนี้ลางลางอยู่นี่ค่ะ
มีไหม
ล่างล่างล่าง
ไส
ดู
ล่าง
มีลางลาง
ในมือดิ
โอ
นี่
แต่ว่าถ่ายไว้นี่ชัดเจน
้
ชัดแดงตัวแดงนี่คือคันเบิ่งแล้วว่าจับว่าเจ้าของเป็น
ใส่ใส่เบิ่งให้ผมเบิ่งฝ่ามือแหน่ ใส่แล้ว
เดี๋ยวซูมมันก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ปริง
ว่าเจ้าของเป็นถูกไม้ก็คือบ่เจ็บ
อ่ะ
คือบ่หยังซี้นะ
ครับ
มันก็เป็นตัวแดงเลยก็ถ่ายแฟนก็เอา
ใส่ ๆมัน มันขึ้นอยู่หม้องใดครับนี่
เนี่ยอยู่เรียงกันน่ะถ่ายไว้อยู่ในโทรศัพท์เทิงเลขธูปเทิงเทิงฝ่ามือ
อืม อาตอนนี้มันคือสิลางไปแล้วเนาะ
ค่ะ มันอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์แล้ว
อืม
ค่ะเบิ่งในโทรศัพท์ด้วยค่ะ
อืมๆอ่า เบิ่งในโทรศัพท์ดู
แฟนไปไสเพิ่นบ่ค่อยมักเว้านะแฟนเพิ่นบ่
อืม
บ่มักถ่ายรูปพร้อม
อืม
แต่หั้งรักถ่ายรูปใส่หน้าจอเมียไว้อยู่
ท้ายรถแม่ แม่จะได้ดัง
อืม
บ่อยากดัง
หนึ่งห้าเจ็ด
จะได้เฮ็ดบุญเด้ แม่บอกว่าเธออยากเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่น
ค่ะ
อืม
เด้
แต่เว้าตลอดมานี่เป็นครั้งที่สามแล้ว
ค่ะ
อยาก อยากถูกเลขหลายหลายก็อยากมาเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่น
จ้ะ
เอาเบิ่งเอาเลขฝ่ามือก่อนเนาะค่ะ
เธอ FC ถือก็สิได้เฮ็ดบุญนำกันเนาะแม่เนาะ
ครับๆอืม
จ้ะ
อ่ะขอดูตัวเลขฝ่ามือนะคะ ที่คุณแม่ถ่ายไว้นะคะ ชัดเจนบ่จ้ะแม่
มันขึ้นชัดบ่
นี่เด้ ค่ะ
โอ้ยแดงจึ้งๆเลย
โอ้สัตว์ตัวเนี่ย
นี่ล่ะ
อื
สัตว์เลยแหล้ว
เลขฝ่ามืออะค่ะ
ม
ทีละช่อง
อื
บ่บ่บ่ได้ตั๋ว
อืมชัดๆครับ
ถ่าย แฟนเพิ่นสิถ่ายไว้นะถ่ายให้เห็นบ่ค่ะ
ค่ะ
เห็นอยู่ครับ
อ่า
ค่ะ แต่แฟนเพิ่นมันก็สิเป็นอีกตัวหนึ่งว่าเป็นเก้าเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ไม่เห็น
มีมีมีสองตัวเนี่ยตัวหน้าเป็นหนึ่ง
ค่ะ
ตาปานชัดเจน
กับเป็นเลขเก้านะคะ
ตาเปล่านี่เป็นห้าเจ็ด
ค่ะ
ชัดเจนเนาะ
ค่ะชัด
อืม
ตาเปล่านี่แฮ่งชัดเลย
ค่ะ
อืม
อันซูมเนี่ย
เห็นเลขเจ็ดนี่ชัดแรง
อืม
กับหานะ
กับห้า
กับห้ากับเจ็ด
ค่ะ
แม่น
เนี่ยชัด
เอาแม่มาโซ่ทางนี้จักหน้อยนะอ่าถ่ายรูปไว้ให้
ชัดแรง
FC เบิ่งกันเด้อหนึ่งสองสามเอาพี่น้องซูมซูมซูมอ่ะซูมแล้วก็แคปเลยค่
หนึ่งห้าเจ็ด
เดี๋ยวสิเอาเลขธูปให้เบิ่งแล้วเลขเลข
ะ
ครับ
ธูปปู่ศิลา
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถูกมาตลอดปีบ่ถูกแค่สองงวด
ค่ะ ปีหกเจ็ดนี่ถือมาตลอด
ปีหกเจ็ดอืม
ดับแล้วค่ะจะเปิดให้นะเปิดให้นะ ส่วนมากเขาตรงๆติดแม่
ตรงตรงแล้วก็เลขท้ายสามตัวเนี่ย
อืม
อืม
บางทีก็
ขึ้นฟ้ามือหนึ่งหาเจ็ด
สามสิบกว่าใบสิบสี่ใบ
อื
สาม
อืม
ค่ะ
ตัวท้ายที่ถือ
ค่ะ
ครับ
ตลอด
ม
งวดนี้ซื้อหรือยังครับ
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
วันนี้ซื้อตัวใดไว้แม่
ซื้อบ่ได้เอามา
แม่ซื้อตัวใดไว้จ้ะ
บ่ได้เอามาจากบ้าน
ค่ะ
ซื้อตัวใดนะครับ
อืม
ซื้อหนึ่งห้าเจ็ดนี่ล่ะกับห้าเก้าเจ็ดนี่ล่ะค่ะ
157นี่แหละเนาะ อืม
อ้าวหากับเจ็ดมันได้มาจากไหน
จักใบละ
หรือเบิ่งในนั้นน่ะบ่
เบิ้งนี่ล่ะเบิ้งในถูปปูศิลานี่ล่ะค่ะ เพราะว่ามันสิมีมันสิมีซ่อนอยู่ขันตาดีก็เห็นเนาะมี
อืม
อื
มีเก้ามีห้ามีเจ็ดนะคะห้า
ม
อืม
เก้าเจ็ดก็ซื้อใต้ดินก็ซื้อไว้แล้ว นี่ล่ะทูปปูนี่ปูศิลาก็มีอยู่ในนี่
อืม
หนึ่งห้าเจ็ด
ครับ
อืม
ห้าเก้าเจ็ดกับหนึ่งห้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
ค่ะ ที่ที่ว่ามักมักนี่ก็คือหนึ่งหนึ่งหากับเก้าเจ็ดที่ว่ามักที่สุดนี่นี่
อื มที่สุด
ครับ
อันนี้เลขทูบนี่ค่ะ
เลย
นี่
ครับ
อ๋อ
ทูบปู่ศิลา
อืม
ครับผม ได้หนึ่งห้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
มันก็ตรงกับมือเจ้าของ
จ้าแม่
อืม
เลขออก
ครับ
แต่ละเลขเลขอยู่ใบไม้กะห้าเก้าเจ็ดใบอันพริกกะเกลือน่ะ ที่
ใบ
ครับ
ว่าเพิ่นให้บูดูดูน่ะ
พริกกระเกลือ ค่ะ
อืมครับ
อืม
ใบเลขถอดมาจ้ะเพิ่นจะสิให้เลข
ครับ
เลขมันสิตรงเป๊ะเลย
อืม
เลขเลขพริกกะเกลือน่ะ
อืม
งวดนี้กะเบิ่งเบิ่งเบิ่งตลอดเบิ่งทุกมื้อ
เดี๋ยวให้แอดมินเขียนตัวเลขเนาะ
ครับ
ห้าเก้าเจ็ด
ค่ะเนาะ
เดี๋ยวสิ
งามงามพริกกะเกลือน่ะ
เดี๋ยวสิเขียนตัวเลขให้เด้อบัดเทื่อนี้เด้อ
เขียนตัวเลขให้
อืม
FC นะจ้า
นั่นล่ะ
ครับ เดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งมีเลขขึ้นฝ่ามือก็มีหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็เลขธูปปู่ศิลาเนาะ
ค่ะ
ค่ะที่ที่เพิ่นที่ค่ะเพิ่นส่งมาให้
มีห้าเก้าเจ็ดเนาะ เพิ่นส่งมาให้
ส่งธูปมาให้ธูปธูปอัน
อ๋อครับ
อืม
เดียว
ครับ
แต่มันก็แปลกที่ว่ามันตรงกับ
ค่ะแม่
ที่ที่ออกอยู่มื้อนี่มันสองอาทิตย์แล้วเดะแต่
ค่ะ
อ๋อ
ว่าธูปนี่จุดเมื่อวานนี้
อืมมันก็เลย
ครับ
อืม
ลางๆไปเนาะ
นั่นล่ะมันเป็นหยังคือแบบก็บ่บ่บ่รู้เนาะว่ามันเป็นหยังคือตรงกัน
ครับ
อ่าอ่าโชว์โชว์ตัวเลขให้เบิ่งหน่อยครับ
แม่ย้ำโชว์ตัวเลขให้ FC ดูนะคะ แล้วก็ใครดูก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะ
อ้าวนี่มาแล้วมาแล้ว แม่ทิพย์แม่ทิพย์มาแล้ว
แม่ทิ
เมธิทิ
แม่ทิ
ทิ
แม่ชิ
เอา
แม่ทิ
นะคะ
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยว
ไว้เด้
ที่คำ
ขอซูม
อ
พรซื้ออีหลี
หน่อยหนึ่ง เอาลงในตำๆจากใบหน้านี่หน่อยหนึ่งเออ นั่นล่ะอ่ะ
โอเคค่ะ
เอาแคปไว้นะครับท่านผู้ชมแคปแคปไว้เด้
ชื่อจริงอะที่คำพร
ทิคำพร
อ
ค่ะ
เดี๋ยวขอซูมหน่อยหนึ่งเด้ออ่ะ
อ่ะสรุปตัวเลขนะคะของแม่ทินะคะ
เจ้าของก็บ่ค่อยดีเดะป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบซีกขวานี่ย่างบ่ได้แฟนนี่สู้อะ
ในงวดวันที่ 16 สิงหาคมพศ 2567 นะคะ ตัวเลขบนฝ่ามือนะคะจะ 157 นะคะ แล้วก็ห้าเก้าเจ็ดนี่เลขเนี้ยก็แม่
เลขธูปปู่ศิลา
เลขอันที่ว่าอยู่ธูปปู่ศิลามันก็สิออกแบบอยู่ข้างล่างนะซ้อนๆ
อืม
อืม
กันน่ะ
อืมครับ
จะมี
แต่ว่าที่ว่าเห็นจริงๆมันน่ะ 157แล้วก็อยู่
ครับ
อ่า
ข้างธูปน่ะ
ก็เลยเอาหามาใส่
ครับ
ค่ะ
พร้อม เป็นห้าเก้าเจ็ดเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับผม ครับ
ตัวนี้คือเลขข้างล่างนี่คือตัดให้บ่
หนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ด
หนึ่ง
ตัดให้บ่หนึ่ง
ที่เลขมัก
มัก
เลขมัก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 
มักในในงวดนี้
มักงวดนี้ก็คือเลขสิบห้านี่บ่
งวดนี้นะ ค่ะ
อ๋อ กับเก้าเจ็ด
ค่ะ
เลขมัก
เลข
อืม
ถ้าสองตัวคุณแม่มักตัวนี้
เลข เลขประจำเจ้าของเนี่ยก็คือเลข
อืม
อืม
เก้านะ
ครับ
อืม
ประจำที่คือเจ้าของเกิดวันที่7สิงหาปีมะโรงนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
มันสิเป็นเก้า
ครับ
เลขเก้านำ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เลขประจำตัวเจ้าของนะเก้า
ครับ
ครับ
ครับครับไทยก็
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเลข
นะครับก็ขอบคุณ
ค่ะ
ชอบ
นะครับอ่า
หนึ่งห้าเก้าเจ็ดชอบ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณแม่
ค่ะ
เลข
แม่
ทิ
ฝ่ามือหนึ่งห้า
ทิเนาะนะครับอืมนะครับ
หลาย ๆเด้อแม่ทิ แม่ทิหลาย ๆ เด้อ
มาหามาหาเลขแต่ว่าให้
แม่ทิ
เจ็ด
เพิ่น
ที่
อ่ะ
เป็น
ที่มา
อ่ะขอบ
น้ำอายคำพ้องล่ะนี่
ที่เอาตัวเลขมาปั่นกับอ่าช่องเนาะนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณอ่าแม่ทิหลาย ๆ ครับ ผมขอให้เฮงๆ
อ่ะ
มาหวดมาสาม
รวยๆเด้อนะ
สาธุ
เที่ย
ครับผม
สาธุสาธ
เลยเด้บัตรประทับ
ครับผม ครับสวัสดีครับคุณแม่
ุ
สวัสดีค่ะ
ทิครับผม